Shrinkflex SFT ครับเป็น Label Solution ผลิตฉลากซีลหดรัดลูกให้อุตสาหกรรมพวกอาหารดื่มต้องทำงานกับพวก Household ก็ง่ายๆเป็นฉลาก Label ครับ
อืมค่ะค่ะอ่ะแผนปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเราวางแผนการเติบโตแล้วก็กลยุทธ์ทางธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
เราวางแผนไว้ปีนี้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปลายปีที่แล้วมีการ allocate ของออเดอร์จากลูกค้ากลุ่มที่ลูกค้ากลุ่มเดิมกับลูกค้ากลุ่มใหม่ก็ คำนวณออกมาคร่าวๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การ growth
ค่ะ อืมค่ะก็คือตอนนี้เรามีออเดอร์จากลูกค้าแล้วถูกต้องไหมคะ
ก็ forecast ว่าก็ส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็อยู่ในตลาดทรัพย์และบริษัทลูกค้ายักษ์ใหญ่อยู่แล้วก็ต้องให้ ตัวข้อมูลให้เราถึงปีของปีนี้นะครับก็โอเคให้เราประมาณออเดอร์เท่าไหร่ก็รวมกันก็ประมาณ นะครับก็สิบห้า นะครับ
อืมค่ะค่ะกลุ่มลูกค้าของเรานี่เป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างคะ
กลุ่มใหญ่ก็เป็น น้ำดื่มก็พวกเขียวน้ำวิตามินอยู่แล้วก็หลักๆอยู่ก็เป็นโออิชิอิชิตันเจโตเปเป โตโยเตกันอันนี้น้ำดื่มพวกอาหารก็พวกซีแมจิกพวกนมดัชมิลพวกนี้ครับก็ cosmetic หลายเลยพวกมิสทีนโอสถสภาก็พวกแบรนด์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ก็ในส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าของเด็กอยู่แล้วก็มีการ
อืม
growth ทุกปีอยู่แล้วแต่
ค่ะ
ลูกค้าใหม่ก็ก็เราก็ได้ส่วน item ใหม่ของลูกค้าก็ได้ถึงสองตัวได้ถึงลูกค้ากลุ่มเดิมลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ
อืมค่ะค่ะปัจจุบันนี้สัดส่วนรายได้ของเรามาจากตรงไหนยังไงบ้างคะ
ทางรายได้หลักจริงๆเราทางฉลากพิมพ์หมดรันลูกแต่ฉลากพิมพ์หมดลูกเรามีแบ่งด้วย ระบบการพิมพ์ของกราเดียโดยที่ต้องใช้แม่พิมพ์นะครับกับระบบการพิมพ์ด้วยดิจิทัลไม่ต้องใช้แม่พิมพ์แต่ส่วนของเรารายได้หลักมาจากฉลาก
ค่ะ
ลูกก็กราเดียน่าจะประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนก็ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสองตัวนี้เป็นตัวรายได้หลักของเรา
ค่ะ อืม
นอกจากฉลากพิมพ์หมดลูกยังมีฟิล์มยืดหรือทำแม่พิมพ์แต่ฟิล์มยืดเพิ่งมาขายไปก็ยังไม่เยอะส่วนแม่พิมพ์ก็
ค่ะ
support ลูกค้ากลุ่มของเราก็ ก็เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะ
ค่ะ
ตัวมากที่สุดก็ฉลากลูกนะครับ
อืมค่ะค่ะพูดถึงกำลังการผลิตของเขาของเราหน่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้เห็นว่าลูกค้ารายใหญ่เนี่ยก็มีการป้อนออเดอร์มีการให้ออเดอร์มาแล้วกำลังการผลิตของเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วเราจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตอีกไหมคะ
กำลังการผลิตปีที่เราทั้งปีอ่ะก็น่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นแต่
ค่ะ
แต่คิวอ่ะจะต่างกันแล้วก็แต่ละเดือนก็ต่างกันบางเดือนก็เกินกว่าที่เรามีอยู่ถ้ากลายเป็นแบบช่วง high season พวกน้ำดื่มหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนจะเป็นอยู่เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหก
ค่ะ อืม
ก็ช่วงหน้าร้อนสี่ห้าหก
ค่ะ
คิว สองเป็นหน้าที่เป็นออเดอร์เข้ามาเยอะที่สุดเครื่องจักรที่เรามีกำลังการผลิตไม่สามารถรองรับพวก high season แน่นอนแต่เป็น
ค่ะ
บอร์ดเรามีมติบอกต้องให้เราซื้อเครื่องเข้ามารองรับของออเดอร์ของปีนี้ถ้าไม่เอาเราจะเสียโอกาสก็ลูกค้าก็จะที่ลูกค้าอยากทำกับเราเขาอยากเพิ่มกำลังการผลิตต้องนาน
ค่ะ
เขาไม่สามารถรอโรงงานใหม่ได้เราต้องเป็นต้องเพิ่มเครื่องจักรก่อนให้รองรับของปีนี้ก็คำนวณประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็อย่างที่เราครับนะครับ
ค่ะ อืมค่ะกำลังการผลิตที่จะเพิ่มขึ้นนี่เราเราต้องใช้งบลงทุนในการซื้อเครื่องจักรหรือว่าทำอะไรยังไงเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เราใช้บัตเจ็ตประมาณสามสิบสี่จุดหนึ่งล้านครับ
ค่ะ
สามสิบสี่จุดสามบาทนะครับเพราะตอนนี้ค่าเงินแข็งก็ได้เปรียบกับการเป็นลงทุน
ค่ะ
ใช้ใช้เงินน้อยกว่าของอดีตนะครับ แต่ก็ถูกลง
อืม ค่ะค่ะอ่ะพูดถึงในส่วนของต้นทุนหรือว่าพวกวัตถุดิบหน่อยค่ะเรามีการนำเข้าไหมคะหรือว่าเราเอ่อสั่งซื้อมาจากที่ไหนอะคะ
ฟิล์มของเราใช้ ส่วนใหญ่มาจาก เมืองจีนไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นหรือเวียดนามฟิล์มของเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่า ก็ ก่อนโควิดเราก็จะมาตรฐานมี สามถึงสี่ เดือนอยู่แต่ช่วงนี้เราจะวางสต็อกไว้หกเดือนเพื่อที่ให้มันรองรับ
ค่ะ
ออเดอร์ที่กำลังจะเข้ามาช่วง high season แต่แล้วก็มาแก้ เรื่องการ การเสี่ยงของ ขาดแคลนของคอนเทนเนอร์ ง่ายๆสั่งออเดอร์เสร็จไม่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนของฟิล์มเลยเพราะเรามีลำก็ครบตอนนี้เราวางไว้ห้าหกอยู่ inventory ของเราแต่ปัจจุบันนี้สามถึงสี่เดือนอยู่ก็เรื่องคอนเทนเนอร์เราจะไม่ได้ได้ได้มีปัญหา
อืมค่ะค่ะเห็นว่าช่วงนี้การนำเข้าสินค้าเนี่ยก็ต้องแย่งชิงพื้นที่ตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกันตรงนี้เรามีปัญหาหรือว่ามีความกังวลตรงนี้ไหมคะคุณไมเคิล
อ๋อไม่ไม่นะครับคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ของเราอ่ะเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบตู้ rack ตู้แอร์ไม่ใช่ตู้ การมันขาดขาดคอนเทนเนอร์ของตู้เปียกจะไม่เหมือนตู้แห้งตู้แห้งเขาจะขาดแคลน เพราะเราเป็นตู้ refrigerator อยู่ตู้ตู้แอร์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าซัพพลายเออร์ของเราเขามี commitment มี contract contract กับ แล้วทุกปีต้องคอนเทนเนอร์กลายเป็นแบบของ เช็คกับทางซัพพลายของเราทุกเช็ค ไม่มีกระทบการ delivery เลยแต่เราก็ไม่ มั่นใจทาง commitment ของทางสายเรือใครเป็นก็ต้องไว้ก่อนดีกว่าเพราะกินยังไงเราต้องใช้อยู่แล้วแล้วข้าง
ค่ะ
แข็งเราเข้ามาก็อยาก ได้เปรียบคนถูกกว่าเพราะค่ายเราแค่กว่าได้ถูกกว่าด้วยเราก็เข้ามา กัน
อืมค่ะค่ะภาวะการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะในปีนี้
เอ่อ ทางธุรกิจทาง มุมมองส่วนตัวไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามก็มีการแข่งขันอยู่แล้วปกติอยู่แล้วมันก็พร้อม
ค่ะ
ทางเราถ้า ถ้าเราเป็น ซี อี โอ ธุรกิจอะไรก็ตามเราก็ต้องพร้อมเสมอไม่ว่าจะเป็นแข่งขัน วิกฤตก็ตาม ซึ่งแต่เราไม่ว่าเป็น internal ของเราเราวางทีมสำหรับแก้ปัญหา การเสี่ยงหรือ management อยู่แล้วแต่เป็นแบบ
ค่ะ
แข่งขันเราไม่ห่วงอ๋อเรื่องโควิดปีที่แล้วเรายังโต ห้าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะค่ะ
ปีที่เราเราโตแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โควิดขนาดล็อกดาวน์ ปีนี้ จี ดี พี ของแบงก์ชาติก็ วิจัยออกมาก็ ห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วยังได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ growth ปีนี้ฉันยังมองว่า ปีที่แล้วโดยสามกลายไม่ไม่เป็นห่วงไม่ว่าการแข่ง
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ตาม
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
สุดท้ายนะคะอยากให้คุณไมเคิลฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักซิงเฟกมากขึ้นหน่อยค่ะ
เช้งเต็กเป็น หุ้นเป็นหุ้นน้องใหม่ในวงการ ไทยแต่ ไม่ว่าจะเป็น จะมี ประสบการณ์กับ การเป็นทีมบริหาร แต่แล้วก็การ ก็ดีกลายเป็นเช้งเต็กเป็นหุ้นที่เป็นแบบไม่ว่าจะเป็น growth ที่ตามก็ ที่ ข้างๆได้แต่เช้งเต็กมุ่งมั่นทำให้ทุกอย่างให้นักลงทุนกลายเป็นคนลงทุนกับเช้งเต็ก เป็นหุ้นน่าจะน่า ที่ในตลาดอยู่แล้ว ฝากฝาก คนทุกคนมาลองลอง หุ้นของเช้งเต็กนะครับ
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณไมเคิลมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ